เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ฮอตเกินต้านจริงๆสำหรับคู่จิ้นเพื่อนซี้อย่างเบสบิ๊กที่มักจะมีโมเมนต์เสิร์ฟความฟินมาให้ เอฟ ซี แฟนๆ อยู่ตลอดเวลาทำเอา เอฟ ซี ถึงกับอยากให้ทั้งคู่เปลี่ยนจากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงกันเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับเบสรักษ์วนีย์พร้อมยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ มีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่แล้ว ในความเป็นเพื่อน แต่เรื่องอย่างอื่นอยากให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ล่าสุดเบสคำสิงห์เบสรักวนีได้ออกมาตอบสถานะบิ๊กหลังที่ เอฟ ซี ลุ้นเชียร์กันสนั่น ซึ่งเบสก็ตอบว่าสถานะเป็นเพื่อนกันค่ะ เราเป็นเพื่อนกันมาสองปีแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มาปีนี้มาทำโปรเจกต์ด้วยกันมากขึ้น ถ่ายยาดมไลฟ์คู่ แล้วก็มาทำเทศกาลล่าสุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมีโมเมนต์จิ้นกัน แต่เราก็สนิทกันมานานแล้ว งงเหมือนกันว่าทำไมคนถึงมาเชียร์ตอนนี้ ถามว่าเพื่อนเคยจีบเราไหม ขอตอบแบบไม่รู้ เพราะเรา เพราะเขาไม่ได้จีบอะไรนะ ส่วนเคมีก็เหมือนเดิมอย่างปีที่แล้วก็จะเสียงดังกันปกติอยู่แล้ว แต่พอมาปีนี้ตอนนี้ก็กลายเป็นมาจิ้นกัน กลายเป็นว่าประมาณว่าไม่น่ารักเลยให้เราพูดดีๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว คือผู้ชายไม่ค่อยโดนหรอก สังคมไทยเนาะ เราเกิดเป็นชะนีอภิรับจบตลอดเวลา เขาก็อยากจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆ และในส่วนที่เรื่องบิ๊กเสียการไม่รู้เลยต้องไปถามเขา เพราะดูไม่ออกว่าจริงหรือแกล้ง ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ อย่างนอกกล้องก็เป็น แต่เวลามีกล้องเราก็เข้าใจ เพราะว่าทำอะไรก็จะมีคอมเมนต์ มันจะค่อนข้างเซนซิทีฟมาก เพราะคนจิ้นเยอะ
เหมือนกันว่าทำไมคนถึงมาเชียร์ตอนนี้ปีที่แล้วอ่ะคือเราก็จะแบบเสียงดังกันแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเสียงดังหยุมหัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยทำปุ๊บคนที่จิ้นก็คือกลายเป็นว่าแล้วว่าแบบไม่น่ารักเลยทำไมพูดกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เป็นเพื่อนกันเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะหมายถึงว่ากับกับเราแบบนอกกล้องอะไรเงี้ยก็เหมือนกันแต่ว่าเวลามีกล้องอ่ะหนูเข้าใจนะเพราะว่าถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันค่อนข้าง sensitive มากเพราะว่าคนมันจิ้นเยอะแต่ก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่ก่อนก็ด้วยความเป็นเพื่อน มันก็ไม่ต้องเสิร์ฟอะไรเยอะแต่พอแบบว่ามาเป็นคู่จิ้นปุ๊บคนก็จะคอมเมนต์และป้อนกันหน่อยค่ะป้อนกันหน่อยมันก็เลยมีอะไรอย่างเงี้ยจีบคือมันต้องคุยทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้แบบคุยทุกวันขนาดนั้นก็เลยไม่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 รู้จริงๆขาวตี๋ดำคมเข้มไทยบ้านอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ติดเลยนะ หล่อก็โอเค ไม่มูแล้วเพราะว่ามูมาตลอดมันก็ไม่ได้สักทีดีค่ะพ่อก็คือร่างกายแข็งแรงแล้ว ตอนนี้สบายใจ happy ก็คือจริงๆเรื่องพ่อก็คือส่วนพ่อ เอ่อเรื่องคอนเทนต์ก็ส่วนคอนเทนต์เรื่องงานในการแสดงก็ส่วนการแสดงเราเหมือนพอเราโตขึ้นเราก็แยกแยะ